Eyes in the sky,
ก็สำหรับการจัดอันดับในครั้งนี้เราจะไปอัปเดตราคาของเครื่องบินรบกันในปีล่าสุด ซึ่งผมจะนับเฉพาะรุ่นที่ดีที่สุดใหม่ล่าสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องบิน 1 ลำจะติดมาเพียงแค่ 1 รุ่นเท่านั้น ซึ่งแม้ข้อมูลการอัปเดตราคาในปี 2022 จะไม่ตรงกันมากนักนะ แต่ก็ขอนับราคาเริ่มต้นที่มีการแสดงราคาไว้เลยละกัน และ EP นี้ผมจะแทน 1 ดอลลาร์สหรัฐเท่ากับ 37 บาทไทยนะ ซึ่งในราคาปีนี้จะแตกต่างกันปีที่แล้วเท่าไหร่ อันดับราคาของเครื่องบินรบลำไหนจะแพงที่สุด วันนี้ผมจะพาทุกคนพบกับ 10 เครื่องบินรบที่มีราคาแพงที่สุดปี 2022 เริ่มต้นกันที่อันดับที่ 10 F-16 Fighting Falcon รุ่น Viper Block 70 และ 72 สงวนราคาอยู่ที่ลำละ 2,370 ล้านบาทไทย ก็ยังคงไม่ลดราคาและไม่เพิ่มราคาไปไหน ซึ่งมันขึ้นมาติดท็อป 10 เครื่องบินรบที่แพงที่สุดของโลกเราอีกครั้ง ก็เป็นอานิสงส์มาจากการพัฒนาเครื่องบินเวอร์ชั่นรุ่นนี้นี่เอง ที่บริษัทผู้ผลิตออกมาคอนเฟิร์มว่าได้รวมเอาวิทยาศาสตร์การบินและอวกาศขั้นสูงสุด ที่ผ่านการปรับปรุงระบบเรดาร์ array scan รวมถึงระบบคอมพิวเตอร์ ความสามารถด้านอาวุธและการรับรู้สถานการณ์ที่เพิ่มขึ้น ทำให้นี่เป็นเครื่องบินที่คุ้มค่าต่อประเทศผู้ซื้ออย่างแน่นอน ในเวลานี้ถือว่าน่าสนใจอย่างมากเลยนะครับผมสำหรับเครื่องบินรุ่นนี้เนี่ย อันดับที่ 9 F-18 Super Hornet ราคาอยู่ที่ 2,960 ล้านบาทไทย ก็ค่อนข้างจะแน่ชัดสำหรับราคาในปีนี้ว่ามีการขยับขึ้นมาจากเดิม แต่ก็ยังมีรายงานไม่ค่อยตรงกันมากนัก ขอเอาราคาที่มีการระบุขั้นต่ำไปก่อนเลยนะ ซึ่งราคาที่ขึ้นมาได้ ก็เป็นเพราะว่าสหรัฐมีการปล่อยรุ่นใหม่ออกมาที่มีชื่อรุ่นว่า Block 3 เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดการพัฒนาโดยกองทัพเรือสหรัฐ เสริมสร้างเพิ่มเติมระบบเซ็นเซอร์การรับรู้สถานการณ์ของเครื่องบินและโซลูชันต่างๆ อีกอย่างมากมายที่อิงกับระบบการรายงานผลบนจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งเดิมทีมันก็ถือเป็นเครื่องบินที่มีราคาแพงอยู่แล้ว เนื่องด้วยความแข็งแกร่งและ branding จากสหรัฐ
Shine through if you believe it's true. Baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you, for
อันดับที่ 8 ซู 35 รุ่น S กับราคาคงเดิมคือ 3,145 ล้านบาทไทย ก็เป็นราคานี้มาตั้งแต่ปี 2020 แล้วนะ ติดต่อกันราคาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง มันถือเป็นเครื่องบินรบที่มีราคาแพงที่สุดของรัสเซีย และเป็นเครื่องบินที่ทันสมัยและถูกส่งออกไปในเวอร์ชันที่ดีที่สุดอีกด้วย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์คือดีที่สุดในรัสเซีย มันหลอมรวมเข้ามาอยู่กับเครื่องบินรบลำนี้ โดยที่จุดเด่นของมันก็อยู่ที่ระบบเรดาร์ที่มีระยะการตรวจจับไกลกว่า 400 กิโลเมตร และมีการใช้จอ LCD Multifunction ทั้งระบบของตัวเครื่องบินและวางอาวุธได้มากถึง 12 จุด ก็ทำให้มันเป็นเครื่องบินรบ branding ของรัสเซียที่น่าสนใจมากอีกหนึ่งลำ กับราคาที่ไม่แรงมากจนเกินไปนะครับ อันดับที่ 7 F-15 Strike Eagle รุ่น X ราคาขยับขึ้นมาอยู่ที่ 3,330 ล้านบาทไทย ก็ค่อนข้างแน่ชัดว่าราคามีการขยับขึ้นมาในปีนี้ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ ซึ่งแน่นอนว่าด้วยความที่ราคามันขึ้น ก็เพราะว่ามาจากการพัฒนารุ่นใหม่ล่าสุดของเครื่องบินนั่นเอง ที่ระบุไว้ว่าเป็นแค่โครงเครื่องบินเนี่ย ก็มีราคามากถึง 2,700 ล้านบาทแล้ว ราคาเครื่องยนต์อีก 418 ล้านบาท และอุปกรณ์เสริมซอฟต์แวร์ต่างๆ อีกกว่า 85 ล้านบาท ซึ่งการอัปเดตราคารอบนี้ทำให้มันมีชั้นวางอาวุธที่สามารถบรรทุกขีปนาวุธได้มากสูงสุดถึง 22 ลูกกันเลยทีเดียว ถือว่าให้มาแบบดุๆเลย พร้อมกับตัวเพิ่มค้นหาด้วยอินฟราเรด และที่สำคัญไปกว่านั้นคือระบบเรดาร์แบบใหม่ โดยในเดือนพฤษภาคม 2022 ที่ผ่านมาสหรัฐ confirm การสั่งซื้อเครื่องบินรบ F-15 รุ่นนี้ไปแล้วมากถึง 80 ลำเลยนะ
Just to feel alive, I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game. A veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending.
อันดับที่ 6 Just 39 Gripen รุ่น E และ F ในราคา 3,700 ล้านบาทไทย ก็ถือว่ามีการกระโดดขึ้นมาจากราคาเดิมมากถึง 550 ล้านบาทกันเลยทีเดียว แต่ก็นั่นก็เป็นราคาที่ผลิตและใช้งานกันเองภายในประเทศสวีเดน ซึ่งรุ่นที่น่าจับตามองที่สุดก็เป็นรุ่นแบบ 2 ที่นั่ง ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาใหม่และราคาสูงกว่ารุ่นดั้งเดิมพอสมควร บริษัทผู้ผลิตอ้างว่ารุ่นดังกล่าวนี้จะมาพร้อมกับระบบการทำสงครามข้อมูล การโจมตีเครือข่ายและสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ดียิ่งขึ้น รวมถึงระบบอาวุธที่ถูกปรับเปลี่ยนให้มีความทันสมัยไปพร้อมๆกัน ซึ่งถ้าหากไม่นับความสามารถในการพรางตัว นี่น่าจะเป็นเครื่องบินรบที่ทันสมัยและดูดีที่สุดของโลกอีกหนึ่งลำเลยก็ว่าได้ มีประเทศให้ความสนใจถือว่าเยอะมากทั้งใหญ่และเล็กนะครับผม
I want in life.
อันดับที่ 5 J20 Mighty Dragon เนี่ยเป็นไงสำเนียงนะครับผมกับราคา 4,070 ล้านบาทไทยปีนี้วิเคราะห์กันว่าราคาขึ้นมาถึง 370 ล้านบาทไทยหรือ 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลย โดยนี่ก็เป็นราคาที่จีนผลิตและใช้งานเองภายในประเทศ ไม่ได้เป็นราคาที่เอาไว้ขาย เพราะว่าราคาเครื่องบินลำนี้เนี่ยจีนไม่ได้ตั้งใจที่ส่งออกมันไปสู่ต่างประเทศอยู่แล้ว โดยมันก็เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัย มีเทคโนโลยีครบมากที่สุดของจีน อยู่ในระดับ high profile มันมีทั้งเทคโนโลยีการล่องหนหายตัว ระบบอาวุธ ระบบการบินที่เรียกเลยว่าอาจจะเทียบชั้นได้กับ F-12 Raptor และ F-35 Lightning ของฝั่งสหรัฐได้เลยนะ อันดับที่ 4 ดัสโซ ราฟาราคาประมาณ 4,140 ล้านบาทไทย ก็ถือว่าราคาไล่เลี่ยกับยูโรไฟเตอร์ไต้ฝุ่นเลย ซึ่งณเวลานี้ฝรั่งเศสได้ปล่อยรุ่นหลักออกมามากถึง 6 รุ่น ซึ่งคาดว่าราคาที่ระบุวันนี้นะครับผมอาจจะราคาสูงกว่านี้ก็ได้ หากฝรั่งเศสมีการประกาศขายรุ่น F4.2 ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมีการอัปเดตไปเมื่อปี 2019 และฝรั่งเศส confirm ด้วยตัวเองประเทศแรก ด้วยการปรับปรุงเครื่องบินทุกลำมากถึง 180 ลำที่ใช้งานอยู่ให้เป็นรุ่นดังกล่าวนี้ ซึ่งไอรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นเครื่องบินเฉพาะที่สามารถใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบินได้รับการออกแบบให้มีโครงเครื่องบินที่แข็งแรงมากขึ้น และแบบเฟรมที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อช่วยในการเชิดหัวของเครื่องบินพร้อมกับเครื่องยนต์แบบใหม่ บันไดขึ้นลงของนักบินในตัว โดยปัจจุบันมันถูกส่งออกไปให้กับประเทศทั่วโลกแล้วมากถึง 240 ลำเลยทีเดียว อันดับที่ 3 ยูโรไฟเตอร์ไต้ฝุ่น กับราคาที่รายงานตรงกันว่าลดลงในเวลานี้อยู่ที่ 4,400 ล้านบาทไทย โอ้โห นี่มึงลดแล้วใช่ไหมเนี่ย ลดลงจากราคาเดิมไปมากถึง 190 ล้านบาท ซึ่งราคาเดี๋ยวก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นมามากกว่านี้ก็ได้นะ หากอังกฤษมีการปล่อยเวอร์ชันการพัฒนารุ่นใหม่ล่าสุดภายในประเทศออกมา โดยแน่นอน ด้วยความที่มันเป็น branding จากสหภาพยุโรป การพัฒนาร่วมกับบริษัทแอร์บัสใน 4 ประเทศ เครื่องบินรบนอกจากจะมีระบบเรดาร์การค้นหาเป้าหมาย แล้วก็ยังมีระบบแบบตรวจจับอินฟราเรดด้วย ที่จะทำให้ตรวจจับเป้าหมายได้รวดเร็วและกว้างขวางมากยิ่งขึ้น แถมมันยังเป็นเครื่องบินรบตัวต้นๆของโลกที่ติดอาวุธได้จำนวนมากไม่น้อยกว่า 13 จุด รอบเครื่องบินกันเลยทีเดียว อันดับที่ 2 F-35 Lightning รุ่นท็อป B ราคา 5,000 ล้านบาท ราคาไม่ได้ต่างจากปีก่อนหน้าเลยก็ถือว่าเสียงเป็นเอกฉันท์เลยสำหรับเครื่องบินรุ่น F-35 รุ่นที่แพงที่สุด ซึ่งแน่นอนนอกจากมันจะเป็นเครื่องบินรบล่องหนที่ทำความเร็วได้สูง มีเทคโนโลยีทางการบินและอาวุธที่แม่นยำโคตรๆและบวกกับความแตกต่างจากรุ่นอื่น ที่มันเป็นเครื่องบินสามารถขึ้นลงแนวดิ่งได้ และระยะการขึ้นบินและลงจอดที่สั้น โดยการออกแบบของขนาดปีกที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมทำให้มันไม่ใช่แค่ลงจอดได้บนเรือบรรทุกเครื่องบินเท่านั้น เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์หรือรันเวย์ขนาดเล็กๆ มันก็สามารถปฏิบัติการได้อย่างทันที เหมาะสำหรับฐานจอดที่มีพื้นที่จำกัดนะ และอันดับที่ 1 ของเราก็จะไม่หนีไปไหนไกลอย่างแน่นอนกับเจ้า F-22 Raptor ราคาตรงกันคือ 5,550 ล้านบาทไทยต่อลำกระโดดขึ้นมาจากปีก่อน 555 ล้านบาทเลยนะ โดยในบรรดา 4 รุ่นจะมีราคาพอๆกันนี่เลย ซึ่งก่อนหน้านี้แม้ราคาจะมีการลดลงแตะไปเกือบ 3,700 ล้าน เท่า F-35 ที่ขึ้นอยู่กับต้นทุนและเวอร์ชันการพัฒนา และมันในเวลานี้ก็คือเครื่องบินรบที่มีค่าใช้จ่ายในการบินสูงที่สุดด้วยเช่นกันตามราคาชั่วโมงหนึ่งที่ต้องเสียไปกว่า 2,200,000 บาท ซึ่งด้วยความที่เครื่องบินมีเทคโนโลยีการออกแบบและระบบการบินและขุมพลังเครื่องยนต์ที่ไม่เหมือนใครทำให้มันเป็นเครื่องบินรบอีกหนึ่งลำในประวัติศาสตร์สหรัฐที่ถูกกฎหมายของรัฐบาลกลางห้ามมิให้ส่งออก เพื่อการปกป้องเทคโนโลยีการพรางตัวและคุณสมบัติที่เป็นความลับอื่นๆของเครื่องบินรบโดยในเวลาปัจจุบันนี้ F-22 Raptor ก็มีประจำการในกองทัพสหรัฐมากถึง 195 ลำ โดยที่ 187 ลำพร้อมสำหรับการรบและเข้าสู่สมรภูมิได้ทุกเมื่อ และนี่คือการอัปเดตราคาเครื่องบินรบในปี 2022 ก็ถือว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากท็อป 10 ในปี 2021 มากนักนะ ซึ่งเครื่องบินรบจากทางฝั่งของสหรัฐในเรื่องของตัวท็อปเนี่ยราคามีการขยับเพิ่มขึ้นตามกระแสเศรษฐกิจโลก แม้ว่าเครื่องบินรบจากฝั่งยุโรปรัสเซียและจีนจะมีราคาลดลงบ้างก็ตามหรือราคาคงที่ ซึ่งรวมถึงเครื่องบินลำเก่าของสหรัฐ ใครคิดว่าราคาในปีนี้น่าสนใจกับศักยภาพที่ลงตัว ก็ลองพูดคุยคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ
With me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight And die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want.